รี่เอาไว้พี่น้องหาติดมือเอาไว้คือลอตเตอรี่นะสำคัญที่สุดนี้ไปจ้องดูเลยนะพออาจารย์ปล่อยไปแล้วนั่นแหละนะลอตเตอรี่ที่คุณจะต้องซื้อเนาะแล้วลอตเตอรี่คุณจะต้องหาเพราะว่ากลัวมันอั้นนะเพราะว่าลอตเตอรี่ช่วงนี้นะอ่าบางบางบางที่ก็แพงนะบางที่อาจจะถูกนะถ้าดูแล้วแนวทางที่อาจารย์มอบให้มันถูกใจเนาะคุณจัดโลดพี่น้อง นะคุณจัดไปเลยพี่น้อง นะโอเคอ่ะอาจารย์สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีแฟนคลับแฟนเพจทุกทุกคนอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกยินดีต้อนรับพี่สาวทาง ประเทศลาวแล้วก็กัมพูชาทุกทุกคนนะอาจารย์กอยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องนะให้หวยถูกอาจารย์ก็โดนด่าตาสีดำอีกบ่เนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดไม่เป็นไรหรอกพี่น้องเนาะเออก็พยายามขอให้มันเข้าก็พอหก ห้า สอง ห้าห้า อย่าลืมกดแชร์นะพี่น้องแชร์เป็นกำลังใจ ให้เพจอาจารย์กอด้วยนะอาจารย์ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะสวัสดีจ้ะ คนไหนอยากเข้ากลุ่มอาจารย์จิ้มลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการฟรีตลอดชีพนะ อ่ากลุ่มอาจารย์เอง นะภาพชัดเสียงชัดเนาะทุกอย่างชัดเจนนะ อ่า อาจารย์บอกว่าอาจารย์เข้ามาสามงวดติดจริงไหม <laughs> บางคนถามว่าเออแม่น รอบแม่นมาเนาะแม่นเป็นรอบตัวเฮ้ามาเนาะ <laughs> รัฐบาลไทยอ่าอาจารย์จะให้ดูนะรัฐบาลไทยอาจารย์กออ่างวดที่แล้วนะเพจอาจารย์กองวดที่ผ่านมานะฟังฟังดูดีๆนะ งวดวันที่ สิบหกมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะงวดที่แล้วมันออกเจ็ดสามกับเจ็ดสามเด้งบนเด้งล่างนะเพจอาจารย์กอให้หนึ่งกับสามอันนี้คือชุดเต็มนะชุดเต็มอาจารย์จะเป็นลักษณะนี้นะอาจารย์เข้าตัวรองสามเจ็ดเด้งบนเด้งล่าง ดูนะอันนี้คืองวดที่หนึ่งอ่านับนะที่อาจารย์เข้าคืองวดที่หนึ่ง นี่รูดหนึ่งกับสามเลขอาจารย์มีทั้งหมดกี่ตัวสิบตัว นะถามว่าสิบตัวซื้อได้หมดไหมบอเด้ ตัวไหนที่มันซื้อไม่ได้คุณก็กากบาทออกเนี่ยกากบาทออกที่มันซื้อไม่ได้เอาเหลือที่มันซื้อได้ อาจารย์ให้สิบตัวก็จริงนะแต่เลขมันจะมีตัวได้กับตัวไม่ได้อันนี้อาจารย์พูดถูกต้องไหม ไอ้มันชัดเจนนะเมื่อแม้นว่าคอยให้เลขสิบตัวปั๊บ อ่ะมันซื้อได้เบิดเป็นไปไม่ได้แต่งวดที่แล้วนี่อาจารย์เข้าสามเจ็ดแล้วมันอั้นไหมบอ นี่ปัญญาถือบอเท่านั้นแมนบอล่ะเออแต่เลขที่อาจารย์จะให้นี่อ่าคุณลองดู ตัวไหนอั้นตัดไปเลยไม่ต้องเอาไปดูตัวไม่อั้นส่วนใหญ่มันจะเข้าตัวไม่อั้นนะ เข้าเป๊ะเลยดิพี่น้อง แมนบอกเขาเป๊ะอ่ะอันนี้คืองวดที่หนึ่งถูกต้องไหมต่อไปนะ งวดที่สองเพจอาจารย์กอ งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์อ่ะ อาจารย์เข้าไหมโอ้ยเข้าทั้งวิ่งด้วยเข้าทั้งรูดเจาะที่หนึ่งเจ็ดอันนี้คือสองงวด สองงวดติดนะ งวดที่สามอาจารย์บอกว่าสามงวดติดใช่ไหม งวดที่สามคืองวดนี้อ่าไม่เข้าสองตัวแต่เข้าสามตัว รวมกันเป็นทั้งหมดสามงวดออกอะไร อาจารย์ให้สองห้าหกมันเข้าสามตัวโต๊ดพี่น้องอ่าคนไหนคูณหกก็เป็นสามตัวตรงไปเลย อันนี้คือเพจอาจารย์กอคนนี้หล่อมาก <laughs> หล่อจนคิดแต่คิดแตนนะอันนี้สามงวดติดนะเอาตั้งใจเอากดแชร์ให้อาจารย์หน่อยแชร์เป็นกำลังใจผู้ใดบ่แชร์บ่ถึงสามตัวตรงเด้ผู้ใดแชร์คุณถูกสามตัวตรงพร้อม บทหนี้ ขอให้แฟนคลับแฟนเพจอาจารย์กอเบิดหนีพี่น้อง เบิดหนีเด้พี่น้อง ก็เหมือนวันนี้สามล่างสามบน เด้ง เจ็ดล่างเจ็ดบนเด้ง สองงวดติดเลขออกแบบเด้งพี่น้องอ้าวละ แปลกบ่มวยไทยออกแบบเด้ง ถ้าลักษณะการออกแบบเนี้ย ส่วนใหญ่นะมันจะเป็นคล้ายๆกันจะออกเด้งอีกพี่น้อง ขอให้ขอให้อย่างเดียวคือเจ้าต้องจับเลขให้แม่นๆถ้าเพจไหนจับเลขแม่นเด้งเหมือนกัน เวลาเข้าเข้าบนล่างเลยเด้เวลาเข้าเนี่ยเห็นไหมเราเพจเราเข้าเจ็ดสามมันออกบนล่างเข้าบนล่างเลย เข้าบนล่างเลยนะ เอาแล้วงวดนี้อาจารย์ได้เลขอะไร ในงวดนี้พี่น้องเพจสำนักอาจารย์กอได้เลขลับมาฝาก คอยเป็นเลขลับนะ งวดนี้นะเลขลับนะ ปล่อยเลขลับให้ดูนะงวดนี้ อาจารย์จะปล่อยเลขลับให้ดูขอกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยพี่น้องเปิดการมองเห็นหน่อยเพราะว่าเพจมันปิดกั้นวันนี้รู้สึกว่าเพจปิดกั้นมากนะ เพจมันปิดกั้นนะดูเลขลับไปซื้อลอตเตอรี่เลย ฟังดีๆนะ ลอตเตอรี่มีขายยังมีขายแล้วขอให้แต่พวกเจ้าได้เลขอาจารย์ไป เออขอให้แต่เลขอาจารย์ไป บางคนถามว่างวดนี้สามสามกับเจ็ดจะไหลไหม ก็มีโอกาสไหลอยู่นะ สามกับเจ็ดมีโอกาสไหลไหมก็ก็มีโอกาสแต่ว่าดูลักษณะการไหลคือเหมือนกับห้าห้าล่างห้าบนมันยังไม่ไหลเลยแต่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 อาจารย์ก็กลัวอยู่นะว่ามีโอกาสจะไหล นะมีทั้งแปดมีทั้งเจ็ดมีทั้งสามมีโอกาสไหลหมดนะเลขจะอยู่ประมาณแบบ นะมันมันมันแปลกพิสดารเกินมันออกเหมือนกัน นะคือรัฐบาลไทยถามว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ออกที่ไหนสัญจรไหมออกที่กองสลาก ที่สำนักงานปกติ ก็อาจารย์คิดว่าในเมื่อสองงวดนี้พี่น้องฟังอาจารย์เด้อสองงวดนี้มันออกขี้เหร่แล้ว มันออกบ่งามพี่น้องแล้วงวดนี้งวดถัดไปมันสิออกงามบ่ ถ้าตามหลักที่อาจารย์เคยดูนะ อาจารย์เคยสัมผัสเลขพวกนี้นะถ้ามันขี้เหร่มาสองงวดแล้วรอบต่อไปเลขจะออกงามๆพยายามซื้อเลขสวยไว้เลย ให้ติดเลขสวยพี่น้อง นี่ทำไมอาจารย์บอกว่ามันมันมันขี้เหร่สองงวดเอาจะว่าหาหามันงามบ่ จะว่าหาสองมันงามบ่บ่มีคำว่างามเลยมีแต่เลขติงตอง เลขปัญญาอ่อนเอาเหมือนเจ็ดสามเออเจ็ดสามมันเป็นเลขสวยอยู่ดีดมาบนก็ยังมาเจ็ดสามอยู่อันนี้คือเรียกว่าเลขปัญญาอ่อน เลขติงตอง บ่มีปัญญาออกตัวไม่หรือ เนี่ยอาจารย์เลยว่าสองงวดนี้นะมันออกแบบนี้รอบต่อไปออกงามแน่นอน อ่ะพอเราพออาจารย์พูดอย่างนี้ว่ามันเป็นเลขงามแล้วเลขอะไรมันงามล่ะ เลขอะไรมันสวยล่ะดูงวดนี้ ถ้าเป็นตัวเด่นนะสีแดงเลยนะเลขอาจารย์งวดนี้เด่นไปที่ อาจารย์กลัวว่าตัวนี้มันจะมาคือแปด นะดูเลยนะตัวแรกนะแปด แปดงวดนี้เด่นมาก แปดที่อาจารย์จะให้มีทั้งหมดห้าเม็ด แปดมีทั้งหมดห้าเม็ด ซื้อได้หมดไหมไม่ได้ บางตัวก็อั้น ถ้าตัวไหนไม่ได้ทำอย่างนี้นะ กากบาททิมปั๊บ อ่ะตัวนี้บ่ได้เนาะกากบาทตัวนี้ได้ก็ขีดถูกไว้อ่ะตัวนี้บ่ได้ก็กาไว้มันจะทำให้เราฟาดง่ายทำให้เราจัดง่าย ทุกตัวมันซื้อไม่ได้หมดนะรัฐบาลไทยมันไม่เหมือนตัวมันไม่เหมือนแนวทางอย่างอื่นนะ เอาแล้วแปดที่เด่นงวดนี้ที่สำคัญมากที่สุดคือแปดอะไร นะอันนี้ก็จะเป็นแปด แปดอะไรอันนี้ก็เป็นจะเป็นแปด อันนี้ก็จะเป็นแปด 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 แปดเม็ดที่หนึ่งที่มีโอกาสจะออกสูง อาจารย์บอกว่าระหว่างเจ็ดกับสามมีโอกาสไหลใช่ไหม มีโอกาสมาตัวเก่าถูกต้องนะ ถ้าแปดอาจารย์เป็นตัวยืนหลักตัวเด่น เอาสามมาใส่ เพราะว่าตัวเก่ามันมันมันยืนสามอยู่ล่างกับบนใส่แปดสามไป เม็ดที่หนึ่งแปดสาม นี่วงไว้เลยพี่น้องสีแดงๆไว้ให้เลย มักบอแปดสามพี่น้อง ทำไมอาจารย์ชอบแปดสามทุกงวดเลย อาจารย์ว่าภายในปีนี้นะ อีเลขแปดสามต้องโผล่มาสักงวดหนึ่ง คอยมักเด้ อย่าอั้นนะ ขอร้องเจ้าอย่าอั้นเท่านั้นแหละ จะพยายามจัดเกือบทุกงวดเลยคือแปดสาม และมันก็ก็ชอบมาดีด้วยนะ มันชอบมาดีมากคือแปดสามคือเม็ดที่หนึ่ง นะ ต่อไปพี่น้อง ดูต่อนะเม็ดที่สองอันนี้จะไปซื้ออะไรหาลอตเตอรี่เลยพี่น้อง เจ้าหาลอตเตอรี่โลด หาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง วันนี้จะปล่อยสามตัวเม็ดหนึ่งให้ดูนะให้ด้วยนะอาจารย์จะปล่อยสามตัวให้เม็ดหนึ่งด้วย นะ ปล่อยให้ดูหนึ่งเม็ด ปล่อยให้ดูตรงนี้เลย นะคืนนี้จะปล่อยให้ดูเม็ดหนึ่ง จะได้ปลดหนี้ นะเอาเม็ดนี้ไปชิม เอาเม็ดนี้ไปจัดเม็ดแรกก่อนพี่น้องสามตัวตรง เพจสำนักอาจารย์กอ รับรองว่าสวยพี่น้องรับรองว่าทุกคนคงจะถูกใจสามตัวอาจารย์นะเม็ดนี้ มีอั้นไหมแน่นอน อาจจะมีอั้น นะถ้าอาจารย์ได้ปล่อยไปอ่ะดูนะ ห้า แปด หนึ่ง อ่ะดูนะ ห้าแปดหนึ่งพิมพ์ขึ้นมาสามตัวตัวนี้ปลดหนี้ห้าแปดหนึ่งปลดหนี้พี่น้องรัฐบาลไทย นี่เด้อพี่น้องเด้อ สามตัวมีทั้งหมดสองเม็ดปล่อยไปเม็ดหนึ่งห้า แปดหนึ่งพิมพ์ขึ้นมาห้าแปดหนึ่ง หมดหนี้พี่น้อง ผู้ใดมีหนี้ผู้ใดเป็นหนี้ผู้ใดอยากเมียบ้านอยากได้ค่าน้ำมันกลับบ้านคุณจัด ห้ามทิม สร้างพระใหญ่แล้ว ให้จัดพี่น้อง โชคบารมีเปิดแล้ว อย่าลืม เฮ็ดบุญกับอาจารย์แล้ว เอาสิโชคลาภเอาบอโชคลาภ แม่นบ่พี่น้องเฮ็ดบุญแล้วบ่เอาโชคบ่เอาลาภเฮ็ดเฮ็ดหยัง อาจารย์มาแจกโชคกับลาภให้จัดไปทำไม เออห้าแปดหนึ่งพี่น้อง นะ พออาจารย์ให้แปดสามใช่ไหม นี่แหละคือสำคัญคือแปดหนึ่งเข้าไปเลยเม็ดที่สอง แปดหนึ่งต่อเนื่องกันไปเลยพี่น้อง คือตัวเด่น นี่ นี่แหละห้าแปดหนึ่งไปเลยพี่น้องบทนี้พี่น้องจำไว้เด้อถ้าออกห้าแปดหนึ่งมาเนี่ยถามว่าสวยไหมโคตรสวยเลยนะพี่น้อง นี่นี่บ่ลักษณะการออกสามตัวนะห้าสองเงี้ยลักษณะมันจะมีห้าด้วยนะห้าสองห้าแปดหนึ่งนี่แปดอย่างเงี้ยมันก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยถ้าเป็นเลขสามตัวดูลักษณะเลขมันมันจะมีโอกาสจะเข้าสามตัวอาจารย์ด้วยนะ อืมลักษณะเลขนะระวังดีๆสามตัวอาจารย์ห้าแปดหนึ่งคอยว่างามงาม <laughs> คอยว่ามากงามพักนะ อ่าสวัสดีเก้าร้อยท่านสวัสดีเก้าร้อยชีวิตในเพจสำนักอาจารย์กอนะเอาต่อไปพี่น้องอาจารย์ให้หลักแปดใช่ป่ะแปดสามกับแปดหนึ่งดูตัวรองตัวรองวันงวดนี้นะ อาจารย์ลองไปที่ตัวเลขหนึ่ง ดูนะอาจารย์ลองไปที่ตัวเลขหนึ่งหนึ่งมีอะไรบ้าง หนึ่ง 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 หนึ่งอ่ะ นะ อ่ะพี่น้องถ้าถึงหนึ่งพันท่านแจกสามตัวให้ครบเลยพี่น้อง ถ้าถึงหนึ่งพันท่านจะแจกสามตัวให้ครบหมดเลย ไม่ต้องกักหรอกจับไปเลยพี่น้องสามตัวแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ตามเลย เอาสามตัวตามเลยนะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง พี่น้องฟังนะ บุญวาสนา โชคลาภ บุญก็ได้เฮ็ดแล้ว มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ขอให้จงเป็นคุณ ขอให้จงเป็นคุณที่เพจสำนักอาจารย์กอที่มาดูไลฟ์สดในวันนี้ ครั้งนี้ทุกทุกคนขอให้ท่านมีโชคมีลาภด้วยกัน อาจารย์กสิไปจัดด้วยกันพี่น้องปล่อยแล้วสิจัดพร้อมกันกับพวกเจ้านี่แหละ อ่ะไอ้มันถึงหนึ่งพันท่านจะแจกเม็ดที่สองคือสามตัวตรงให้ เลขอาจารย์มีทั้งหมดกี่ตัวสิบตัวสิบตัวซื้อไม่หมดมินมีอั้น คุณตัดตามอาจารย์นะ ดูแบบนี้แหละคุณแคปไว้คุณคุณคุณก็ตัดออกเลยอันไหนที่มันอั้นมันจะเหลือน้อยลงนั่นแหละตัวที่มันเหลือน้อยลงแหละมันบ่อั้นแหละมันมักออก มันมักออกพี่น้องมันเป็นอย่างสั่นเลข เออมันเป็นอย่างสั่นล่ะ <laughs> เออในวันนี้อาจารย์มั่นใจไหม ยู่หน้าเจ้ามือ กับยู่หน้าเฮ้ารู้จักว่ายู่ยู่มาใส่กันเลยมาวัดกันโลดว่าไผสิแม่นก็กันเออคันคันเลขเข้าบ่เขากินคอยไปโลด <laughs> บอกเอาเจ้ามือน่ะยู่หน้ามาใส่กันโลดรู้รู้จักไหมเออเอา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 มาแบบ เขาเรียกว่าเอาเนี่ย เอามาท่าใส่กันโลดนะ หน้าเจ้ามือกับหน้าเฮ้าเนี่ย เออรับรองว่าเขาแน่นอนพี่น้องนะ เอาหน้าเรามากินโลดหน้าเจ้ามือนี่นะ เข้าใจบ่เออ ถึงยังหนึ่งพันท่านน่ะจะแจกต่อไปเม็ดที่สองอ่ะดูต่อไหมอยากดูให้มันถึงถึงพันนะจะแจกต่อ เนี่ยสามงวดติดดูไปเลยเพจอาจารย์กอ เป็นพศตัวเองอ่ะพี่น้องไม่เป็นไรคนดูไม่ถึงหนึ่งพันคอยแจกให้เก่า คอยมักท่าท้ายคนบ่มาบึง ดูเม็ดที่สองนะ ดูเม็ดที่สองอาจารย์แจกให้คอยคอยบริล่าคอยแจกให้โลดฮอดบ่ฮอดบ่ไปยัง ขอให้เจ้าพวกเจ้าแคปไว้เท่านั้นล่ะ นะ นี่คือเม็ดที่สองพี่น้องห้า ห้าอะไรพี่น้องห้านี้เป็นตัวยืนนะหลักห้าเนี้ย ส่วนใหญ่นี้มันจะอาจจะมาหลักร้อยงวดนี้นี่เห็นไหมห้าอาจารย์นี่ห้าแปดเนี่ยห้าแปดหนึ่งอันนี้ห้านี้อยู่หลักร้อยอันนี้ก็อยู่หลักร้อยสองเม็ดนี้อยู่หลักร้อยหมด แต่อีติดกันพี่น้องฟังฟังดีนะอีติดกันเนี่ย สำคัญมากบัดนี้ สำคัญยังไง วันอะไรรู้ไหมอ่ะมีคนไหนทายถูกอีสำคัญตัวนี้คือวันอะไร อีห้านี้มันจะประกบกันเลย รู้ไหมว่าวันสำคัญที่ที่มันจะมาในงวดนี้ มันจะมีอยู่สำคัญอยู่สองตัวนะหนึ่ง วันยุบสภาสองวันเลือกตั้ง ระหว่างสองวันนี้มีโอกาสเข้าวินมาก ยุบสภาวันที่เท่าไหร่ยี่สิบออกเลขลาวไปแล้ว แล้ววันเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ล่ะเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ ระหว่างสองอันนี้คุณคิดว่าอาจารย์จะเลือกใส่อะไร เนี่ยเนี่ยระวังดีๆนะ สามตัวตรงเป๊ะเลยนะ สามตัวตรงนี้จะเป๊ะเลยนะอันนี้คือข้อมูลตัวนี้นะ มันอิงอิงตามการเมืองด้วยพี่น้องอิงตามการเมืองด้วยอ่ะเป็นการไม่เสียแล้วเสียเวลาค่อยฟันเลย ห้า หนึ่ง สี่พี่น้อง ห้าหนึ่งสี่อิงตามการเมืองเลยพี่น้อง สิบสี่วันเลือกตั้งระวังดีๆนะ ระวังดีๆนะพี่น้องเม็ดนี้สำคัญมาก นะ สำคัญมากเลยห้าหนึ่งสี่เอาเจ้าวางง่ามบอกก็ถามดิ นี่เจ้าวางง่ามบอกถ้าออกมานี่เจ้ามือหัวฟู่นะ ง่ามบอกเจ้าว่าอาจารย์ว่างามนะระวังดีๆนะ นี่อีเม็ดเนี่ย ถ้าถ้าเป็นตัวอัดเด่นๆเนี่ยดูนะถ้าเป็นตัวอัดเด่นๆเนี่ย ตัวไหนสิบสี่นี่แหละพี่น้องตัวนี้เลยนี่ ตัววันเลือกตั้งนี่แหละนี่อีสำคัญเนี่ยเจ้าระวังเลขอะไรเลขอันไง มันสีอันบ่ค่าอาจารย์แน่นอน เนี่ยอีสิบสี่เม็ดที่หนึ่งเนี่ย เนี่ย งามบ่จะว่างามบ่ มันจะออกบ่คะอาจารย์มันคือดังแต่เอาฟังเด้อ เลขลาวเมื่อคืนเนี้ย เลขลาวเมื่อคืนนี้ออกศูนย์สอง จะว่ามันกล้าออกมาอย่างไรวันวันยุบสภามันยังออกมาแล้ว สิบสี่นี่เจ้าระวังดีๆไปหยัง โอ้ยแต่มันออกมานี่เจ้าห้องเอาดิเพราะว่าอะไรโอ้ยหนูดูไลฟ์สดอาจารย์ก่อนเพื่อน หนูเห็นเลขอาจารย์ให้สิบสี่ก่อนเพื่อนโอ้ยเจ้าห้องตายไปก่อนเลยกรีดอีกไปเลยพี่น้อง เอา ต่อไปพี่น้องเม็ดที่สองแจกอีกไหมให้อีกคือเก่า ให้เบิ้งอีกแล้วพี่น้องเม็ดที่สอง อีเม็ดที่สอง อาจารย์ให้ให้ให้อีกนะ อาจารย์ไปสลับตำแหน่งเลขหนึ่งวันนั้นใหม่นะเพราะว่า อาจารย์กลัวเม็ดนี้มาแรงมากคือสิบสี่นี่แหละ นะเอาต่อไปพี่น้องดูต่อนะเม็ดที่สอง อีสำคัญนี่เจ้าอย่าลืมนะอีสามตัวตรงคอยนี่ผู้ใดลืมเนี่ยคอยมีดตัดหำแล้วนะ เอฟ ซี ฟังนะผู้ใดลืมสามตัวอาจารย์กอนี่โดนมีดคอยแน่ ไปทำอะไรมีดอ่ะตัดหำเลย <laughs> คันออกสามตัวตรงมากนี่ระวังระวังผู้ใดลืมระวังโลด ระวังเลย นะระวังเลย นะต่อไปไม่ได้สองอาจารย์ฟันตัวไหน ตัวนี้ก็น่ากลัวคอยคอยมักตัวนี้พี่น้อง มักตัวนี้กันเนี่ยตัวนี้ สิบ สิบอะไรดีสิบสี่เราไปแล้วเนาะ อาจารย์ไปนั่งไปนั่งคิดอยู่ว่าตัวนี้ก็โอกาสจะมาก สิบเก้าพี่น้อง อ่ะ เน้นเน้นไปซื้อลอตเตอรี่นี้สี่เม็ดนะ นี่แต่ว่าเลขชุดด้านหลังเนี่ยที่ยังไม่ใส่ให้เดี๋ยวดูวันหน้าเอา เดี๋ยวดูวันหน้าวันนี้ไปหาลอตเตอรี่หนึ่ง แปดสาม แปดหนึ่งถ้าคนไหนชอบจัด แล้วก็ตัวรองสิบสี่ สิบเก้า ไปซื้อตัวลอตเตอรี่จัด ถ้าคุณมีสามตัวคุณกระหน่ำสามตัวได้ห้าแปดหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งสี่เพจอาจารย์กอรูดเด้งเด้า ส่วนอีพวกนี้เดี๋ยวให้วันหลัง ให้วันหน้าให้วันหน้าแต่ตัวนี้ก็ถือว่าให้ดีให้เยอะอยู่นะเพราะอาจารย์ฟันก่อนเพื่อน เข้าใจไหมฟันก่อนเพื่อน นะก็ขอบคุณทุกกำลังใจคนไหนจะเป็นแฟนคลับแฟนเพจรอลาวพัฒนาพรุ่งนี้อย่าลืมเข้ากลุ่ม พี่น้องเข้ากลุ่มฟรีนะ เป็นแฟนคลับแฟนเพจอาจารย์กอเอ เราคือเว้าดีเราคือเว้ามวนเราคือฟันหวยแม่นแท้อยากเป็น เอฟ ซี เราอยากอยู่ห้อง วี ไอ พี ใช่ไหมคุณเอามือยกมือเกเรเงี้ยจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์ตัวนี้ฟรีทุกคนพี่น้องบ่ต้องเสียอย่างเลยบาทเดียวก็บ่เก็บเด้พี่น้องอ่ะอาจารย์นี่เป็นคนลูกอีสานแต่อาจารย์รู้ความลำบากของคนอีสานด้วยกันดีมาก คอยไม่อยากเก็บเงินผู้ใดพี่น้อง ปกติห้อง วี ไอ พี คุณเข้ากลุ่มแต่ละสำนักเก็บเท่าไหร่ร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าแต่อาจารย์ไม่เคยให้เก็บแม้แต่บาทเดียวคอยบ่เก็บขอให้เจ้ามีดวงตาที่จะไปเบิ่งเลขอาจารย์ให้เท่านั้น จะมีตาบ่ผู้ใดตาบอดอย่าเข้าไปเด้อพี่น้องมันไม่เห็นเลขอ่ะขออนุญาตนิดนึงแค่นั้นล่ะขอให้มีตาแค่นั้นเข้าไปโลดบัดนี้ไปเบิ่งเลขอาจารย์ก่อเท่านั้นในกลุ่มฟรี ดีบ่เจ้าว่าเพจข่อยดีบ่ถ้าดีพิมพ์คำว่าดีโลดข่อยให้ฟรีทุกคนล่ะพี่น้อง อืม อย่าลืมอย่าลืมจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มนะ เข้ากลุ่มอาจารย์เลย นะฟรีเด้ไม่ต้องเสียอะไรอาจารย์กอไม่เก็บนะ เออฟรีตลอดชีพ ปล่อยถามนะปล่อยทั้งสามตัวนะ สามตัวห้ามพลาดนะพี่น้อง เพราะว่า ภาวนาขอให้มาตรงๆมันมันสีดังไปเลยพี่น้อง ถ้าออกสามตัวตรงนะไอ้สำคัญที่สุดนะ ใครๆก็อยากได้ถูกไหมสามตัวตรงเบิดหนีได้พี่น้อง แม่นบอกเบิดหนีเด้ อย่าเฮ็ดเล่นเน่ ความหวังของคนจน ความหวังของคนรวยคนรวยมีความหวังบ่มีพี่น้องบ่ว่าบ่มีมี คนจนก็แห่งหวังคือกัน ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้มีความหวังหมด นะบางคนก็หวังหวังว่าสิให้ชีวิตเจ้าของ ดีขึ้นแม่นบ่เฮ็ดงานเพื่อหยังก็เฮ็ดให้คุณ ให้คุณภาพชีวิตเจ้าของดีเนี่ยนี่แหละคือความหวัง อาจารย์นึกกันก็หวังหยังหวังให้ทุกคนมีโชคมีลาภกับอาจารย์ก่อ ทุกคนที่มาเบิ่งไลฟ์สดนี่ ทุกคนมีความหวังหมด คนไหนไม่มีความหวังคือคนที่ตายไปแล้วฟังปากข่อยเด้พี่น้องเด้ เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมามีชีวิตชีวาเกิดมาดำเนินทุกวันนี้ มีความหวังหมด